เฮ้ยเบียร์
มีอะไรวะ
มีมีเรื่องอยากคุยด้วยหน่อยอะ
มีอะไร
คือกูกูฆ่าผัวไอ้เตยอะ
ฮะมึงมึงฆ่าหัวไอ้เตยมึงทำได้ไง
คือเรื่องมันมีอยู่ว่า ตอนนั้นก็เป็นวันธรรมดาของผม ผมกำลังเล่นดาบไปมาไปมา แล้วผมดันมาดูเรื่อง ดันไปถูกหัวใครไม่รู้
หัวไอ้เตยแล้วเหรออ่ะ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  อ่ะอ่ะอ่ะไอ้เหี้ย อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะไอ้เหี้ย อ่ะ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 
กูมีข้อเสนอให้มึง
ถ้ากูบอกไอ้เตยเหรอว่ามึงฆ่าผัวมัน
ตายดิไอ้เหี้ย
โอเคกูจะไม่บอกไอ้เตยก็ได้
โอ้กูไม่คิดว่ามึงจะทำให้กูผิดหวังได้เพื่อนรัก
แน่นอนกูไว้ใจได้อยู่แล้ว
โอเคนั่นเดี๋ยวเย็นนี้กูเลี้ยงข้าว
เจอกันไอ้เพื่อนรัก
เย้แล้วเดี๋ยวเจอกัน
ไอ้เตยไอ้เตย ไอ้เตย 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 เต
Oh shit.
ย เตย ไอ้เตย ไอ้เตยมาแล้วไอ้เตยที่มาแล้วเตยไอ้เตยที่มาแล้ว
มีเหี้ยอะไร
คือคือไอ้พุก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 
โอ้พ่องใดสแกนอะไรมานี่ดิ
ไอ้พุกฆ่าผัวมึง
ไอ้เด็กเหี้ย มีอะไรเลย
Oh shit.